สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลักสูตรการยกระดับความสามารถด้านการอ่านออกเขียนได้ ด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศ และเทคโนโลยีจักรวาลนฤมิตครับ ผมขออนุญาตแนะนำตัวเองนะครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรขจรพงษ์ร่วมแก้วครับ วันนี้จะพาพวกเรามาอบรมหลักสูตรระยะสั้น และพาพวกเรานะครับมาเข้าสู่กระบวนการเรียนรู้กัน
你好，白兰先生，请跟我来。
ลองไปดูตัวอย่างก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่กระบวนการเรียนรู้กันนะครับ
เราชื่อชมพู่นะ หรือจะเรียกชมชมก็ได้ แล้วเธออะชื่ออะไร
Hello，你好。你好，我叫林小琪。
我们来介绍我们国家动物。
ก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการใดๆ ผมอยากให้พวกเราได้ลองฟังเพลงนี้ก่อนนะครับ
กาลครั้งหนึ่งมีลูกสิงโตน้อย ชื่อว่าน้อยนาอยากเรียนรู้ทุกอย่างในป่า วันหนึ่งก็พบกระต่ายน้อย ชื่อว่ากระแตเป็นเพื่อนซีกันอย่างรวดเร็ว น้อยนาสอนกระต่ายคำราม กระต่ายสอนน้อยนาให้กระโดดสูง ทั้งสองวิ่งเล่นไปทั่วป่า
พวกเราจะเชื่อไหมครับว่าเนื้อร้องทำนองวาดภาพและการแต่งเพลงทั้งหมดนะครับทำจากปัญญาประดิษฐ์ทั้งหมดครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นทูลที่ช่วยให้คุณครูเราสามารถพัฒนาสื่อทางการเรียนรู้สำหรับผู้เรียนเนี่ยได้ง่ายขึ้นและง่ายมากๆนะครับ
ในทุกวันเต็มไปด้วยความสนุก ทั้งสองช่วยกันเรียนรู้จากกันน้อยนาสอนกระต่ายคำราม กระต่ายสอนน้อยนาให้กระโดดสูง ทั้งสองวิ่งเล่นไปทั่วป่า เป็นเพื่อนแท้ยิ้มและหัวเราะ
เหตุผลที่เราต้องเรียนหลักสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาพวกเรามาดูคลิปนี้ แล้วพวกเราลองตอบผมหน่อยนะครับว่าอาชีพอะไรจะหายไป เริ่มกันเลยครับ
Four years ago, we started to wonder, what would shopping look like if you could walk into a store, grab what you want, and just go? What if we could weave the most advanced machine learning, computer vision, and A I into the very fabric of a store so you never have to wait in line? No lines, no checkouts, no registers. Welcome to Amazon Go. Use the Amazon Go app to enter. Then put away your phone and start shopping. It's really that simple. Take whatever you like. Anything you pick up is automatically added to your virtual cart. If you change your mind about that cupcake, just put it back. Our technology will update your virtual cart automatically.
So how does it work? We used computer vision, deep learning algorithms, and sensor fusion, much like you'd find in self-driving cars. We call it Just Walk Out technology. Once you've got everything you want,
พวกเราคิดเหมือนผมไหมครับว่าแน่
you can just go.
แคชเชียร์หาย ไปแน่นอน
When you leave, our Just Walk Out technology hides up your virtual cart and charges your Amazon account.
<laughs> ถูก ต้องนะครับแคชเชียร์น่า จะหายไปนะครับ พวกเราคงคิดเหมือนกัน ว่าไม่จำเป็นต้องมี
The receipt is sent straight to the app,
แคชเชียร์แล้ว สังเกต ไหมครับว่าในกระบวนการนี้ปัญญาประดิษฐ์เริ่มเข้า
and you can keep going.
มา disruption แล้วนะครับ
Amazon Go. No lines, no checkout.
เรามาช่วยผม เริ่มวิเคราะห์คลิปต่อไปเลยนะครับว่าอาชีพอะไรจะหายไป จากในกระบวนการนี้หรือว่าในคลิปนี้นะครับเราจะเห็นว่า Tesla เขาใช้โหมด Autopilot นะครับซึ่งตัวนี้นะครับจะมีความอัจฉริยะทั้งด้านซอฟต์แวร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์ เราลองคิดสิครับว่าถ้าสมมุติว่ามันสามารถขับได้เองโดยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรจะเกิดขึ้นครับ ทุกคนคิดเหมือนกันใช่ไหมครับ คนขับแท็กซี่หายครับ คนขับรถขนส่งมวลชนหายครับ บางที GrabFood อาจจะหายไปด้วยนะครับ เห็นไหมครับว่าในกระบวนการนี้นะครับ ปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมันเข้ามา disrupt เกือบทุกกระบวนการ ไม่ว่าจะเป็นการเงินการธนาคาร สังเกตไหมครับว่าธนาคารมีสาขาลดลง แต่ไม่ได้หมายความว่าธนาคารเจ๊งนะครับ ทุกคนเนี่ยเข้ามาใช้งานบนในรูปแบบของสมาร์ทโฟน และทุกอย่างที่อยู่บนสมาร์ทโฟนก็ถูกขับเคลื่อนด้วยปัญญาประดิษฐ์ครับ วันนี้เราลองมาดูกันนะครับว่าเราจะเรียนเทคโนโลยีอะไรกันบ้าง เริ่มต้นด้วยเทคโนโลยี เอ อาร์ ครับ หรือว่า Augmented Reality เทคโนโลยีความจริงเสริมครับ ตามมาด้วยนะครับ เทคโนโลยี วี อาร์ หรือ Virtual Reality เทคโนโลยีเสมือนจริง ซึ่งสิ่งนี้จะไม่มีของจริงอยู่เลยนะครับ และสุดท้ายนะครับก็คือเทคโนโลยีจักรวาลนฤมิตหรือ Metaverse ครับ ตัวนี้นะครับจะพาพวกเราเข้าสู่จักรวาลอีกหนึ่งจักรวาลครับ ลองมาดูการที่เราไปทดลองการใช้ แล้วก็กระบวนการนำเทคโนโลยี เอ อาร์ วี อาร์ และ Metaverse เข้ามาใช้งานครับ Reality สำหรับเด็กๆนะครับ ในยุคที่เทคโนโลยีพัฒนาการอย่างรวดเร็ว การเรียนรู้ในห้องเรียนแบบเดิมๆอาจไม่เพียงพอสำหรับเด็กๆ เพราะเด็กๆเขาเติบโตมาพร้อมกับสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล การใช้ วี อาร์ ในการจัดการเรียนการสอนจึงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจและมีประสิทธิภาพมากครับ วี อาร์ จะช่วยให้เด็กๆสามารถเข้าถึงประสบการณ์เรียนรู้ที่หลากหลายและสมจริง พวกเขาสามารถท่องเที่ยวไปในสถานที่ต่างๆทั่วโลก สำรวจสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติ หรือแม้กระทั่งไปดวงดาวที่อยู่นอกโลก เพียงแค่สวมแว่น วี อาร์ ครับ นอกจากนี้นะครับ วี อาร์ ยังช่วยให้เด็กๆนะครับมีการกระตือรือร้นในการเรียนรู้มากขึ้น เพราะพวกเขาสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งที่อยู่ในโลกเสมือนจริงได้ ทำให้การเรียนการสอนเป็นเรื่องที่สนุกสนานมากขึ้นครับ อีกทั้งนี้นะครับ วี อาร์ ยังยืดหยุ่นในการปรับแต่งเนื้อหาให้เหมาะสมกับความต้องการของเด็ก ซึ่งช่วยให้ครูสามารถสอนนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านความปลอดภัยการใช้งาน วี อาร์ ในการจัดการเรียนรู้เนี่ยจะลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ เพราะเด็กๆสามารถสำรวจและเรียนรู้ในสภาพแวดล้อมที่ควบคุมได้ครับ สรุปห้องเรียน วี อาร์ เป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง และจะช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับเด็กๆ ทำให้พวกเขามีส่วนร่วมมากขึ้น หวังว่าทุกคนคงเห็นประโยชน์ของการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการเรียนการสอนนะครับ สวัสดีครับ